มาดูแบบฝึกหัดเพิ่มเติมที่2นะคะที่ครูมอบหมายพวกเราทำนะคะให้เขียนให้เรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์ต่อไปนี้มี10ข้อนะคะมี10ข้อให้เรียกชื่อ IUPAC ค่ะทุกคนมาดูโครงสร้างที่1ครูขอขยายนิดนึงนะคะ เราจะดูไปทีละสารเนาะ โอเคสารที่1บอกครูหน่อยค่ะสารนี้เป็นสารประเภทอะไรเอ่ย
แอลไคน์
แอลไคน์เพราะเราเห็นพันธะ3ตรงนี้เนาะนะเห็นพันธะ3บอกว่าเป็นแอลไคน์โอเคถูกต้องค่ะนะคะมันเป็นแอลไคน์ ทีนี้การอ่านชื่อหลักการอ่านชื่อแอลไคน์นักเรียนคะสูตรโครงสร้างที่เขาให้มาเนี่ยสำหรับข้อที่1เนี่ยมันเป็นสูตรแบบย่อ ดังนั้น นะคะในการเขียนชื่อจากสูตรแบบย่อบางทีนักเรียนอาจจะมองแล้ว มองไม่ครอบคลุม นะคะนักเรียนถ้ามองไม่ออกให้นักเรียน กลับไปเขียนจากสูตรโครงสร้างแบบย่อเนี่ยเป็นลิวอิสก็ได้นะคะ เขียนจากย่อเป็นลิวอิสก็ได้ นะคะ เขียนยังไงนะคะคาร์บอนตัวที่1นี่นะ เนี่ยคาร์บอนตัวที่1นะครูไล่เป็นอย่างนี้ก่อน2 3 4 5 6 เขียน6ตัวก่อนเนาะ1 2 3 4 5แล้วก็6นะคะตำแหน่งที่2เห็นไหมคะตำแหน่งที่2มีพันธะ3นะคะทีนี้ตอนนี้ครูอยู่ตัวนี้ครูอยู่ตัวนี้อยู่นะคะ จะเห็นว่ามันมี CS3 เกาะอยู่ตัวนี้อีกนะคะเกาะที่ตัวนี้อีกครูขอลบอันนี้ก่อน ไขหวานเต็มตัวลูกจะถึงเวลาแล้วค่ะ ดังนั้น CS2 CS3 ที่เหลือนี่ก็ต่อด้านข้างอันนึงต่อด้านบนอันนึง ที่เหลือก็คือไฮโดรเจนถูกไหมดังนั้นเวลาเราจะเขียนไปได้เลยค่ะ เวลาเราจะเขียนเพื่อที่ให้ได้อ่านนักเรียนอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเขียนไฮโดรเจนก็ได้เนาะเพราะมันเสียเวลาเราจะดูแค่คาร์บอนว่ามันต่อกันยังไง ดังนั้นนะคะถ้านักเรียนมองแบบเส้นนี้เส้นที่ครูดอกจันเนี่ยค่ะ นักเรียนดูได้ ถ้านักเรียนแม่นในเรื่องของอะไร1บอกตำแหน่งของพันธะ3ใช่ไหมไล่ไปคาร์บอนตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3พันธะ3เห็นไหมคะมันชิดด้านซ้ายเราเริ่มนับ1จากตัวนี้2 3 4 5 6พอเรานับมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่าครูคะโซ่หลักมันถึงคาร์บอนตัวเนี้ยตัวที่6แค่นี้ไหมจริงๆแล้วถ้าเราขยับขึ้นไปดูโครงสร้างข้างบนไม่เพราะตัวที่6มันอยู่ตรงนี้แต่มันมีตัวที่7ต่อด้านข้างถูกไหมเพราะมันมี CS3 อยู่ตรงนี้ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับพวกเราว่าพวกเราจะมองออกไหมถ้าเป็นแบบย่อหรืออยู่ในวงเล็บมองออกไหมว่ามันคือกิ่งหรือเป็นโซ่หลักอะไรประมาณนี้ เนาะดังนั้นในข้อนี้นะคะคำว่าโซ่หลักก็คือเส้นนี้ นะคะก็คือเส้นนี้คาร์บอนทั้ง1 2 3 4 5 6 7อะตอม นะคะทั้ง7อะตอมดังนั้นค่ะการนับ1โอเคอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเริ่มนับ1จากด้านซ้ายเพราะว่าพันธะ3ชิดด้านซ้ายที่สุด แล้วก็2ค่ะ3 4 5 6 7จบเส้นโซ่หลักคือ7ดังนั้นข้อนี้นักเรียนเขียนได้ยังไงคะบอกคุณครูหน่อยเร็ว เสียง
6เมทิลเฮปสอง
6
แล้วก็
เมทิลแล้วก็
เปป
2อะไรก่อนนะเดี๋ยว2 เมทิล
เปป
เฮป อะไรเอ่ย คำลงท้าย I อยู่ I พันธะ3ต้องบอกด้วยเนาะว่าเกาะตำแหน่งที่เท่าไหร่ เฮป 2 I นะคะ แบบนี้6เมทิล เฮป 2 I นะคะโอเคไหม ดังนั้น ถ้าสารตัวนี้มันเป็นแอลเคนเราจะนับ1จากฝั่งขวาเพราะเราจะดูกิ่งแต่สารข้อนี้ค่ะมันเป็นแอลไคน์นะคะดังนั้นเราจะโฟกัสที่พันธะ3เป็นหลักชิดโซ่หลักทางด้านไหนเราจะเริ่มด้านนั้นเป็น1โอเคไหมคะแล้วเราก็จะอ่านกิ่งก่อนซึ่งกิ่งเราก็คือตัวนี้ค่ะเมทิลเกาะตำแหน่งที่6ก็6เมทิลนะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่หลักนะคะแล้วก็ตำแหน่งของโซ่หลักก็คือพันธะ3เกาะตำแหน่งที่2เห็นไหม นะคะ ผ่านไหมคะข้อที่1ผ่านไหมถ้าสงสัยเปิดไมค์ถามได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ทำมาครูรู้แหละหลายคนนะน่าจะไม่ได้ทำมาก็ตั้งใจฟังให้ดีว่าทำไมเอ๊ะตอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดไปถ้าสมมติไปเจอกันถ้าสมมติว่าเรียนออนไลน์แล้วยังไม่ได้มีการสอบเปิดไปนี่คือสอบอย่างเดียวเลยนะคะไม่มีการมาทวนแล้วนะคะถ้าเปิดไปนี่คือจะเป็นการสอบการเขียนชื่อเลยนะคะเขียนชื่อโครงสร้างแล้วก็เขียนชื่อ IUPAC แบบนี้แหละ นะคะดังนั้นเอาให้เข้าใจก่อนนะตอนนี้นะคะทีนี้ต่อข้อที่2ค่ะ เห็นโครงสร้างแล้วบอกครูหน่อยค่ะว่าเป็นสารประเภทอะไรคะ
แอลคีนค่ะ
ถูกต้องนะคะเป็นแอลคีนค่ะทุกคนนะคะเป็นแอลคีนเพราะมีพันธะคู่แบบนี้ อันนี้คือโครงสร้างแบบย่อเหมือนกันค่ะ โครงสร้างแบบย่อเหมือนกันถ้านักเรียนไม่เขียนลิวอิสกลางออกกลางแขนออกค่ะ นักเรียนก็ลองเช็คดูสิคะว่ามีคาร์บอนตรงไหนบ้างที่เป็นเส้นตรงนั้นนะ1แล้วนะ2แล้วนะ3แล้วนะทีนี้ CH3 นี้มันไปเกาะตัวนี้อันนึงแล้วก็เกาะด้านข้างอันนึงนึกออกไหมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ดังนั้นนะโซ่หลักของเราก็คือเส้น นี้ค่ะคาร์บอน4อะตอม นะคะแล้วเราก็จะเห็นส่วนที่เป็นกิ่งใช่ไหมคะ อันนี้เราจะเริ่มนับ1จาก ซ้ายหรือขวาก็ได้เพราะพันธะคู่มันอยู่ตรงกลางแต่ถ้าใครบอกว่าครูคะหนูอยากเอาแบบว่าให้กิ่งมันอยู่ใกล้ที่สุดด้วยหนูก็เลือก1เป็นด้านขวาก็ได้ค่ะ นะคะสำหรับข้อนี้1อยู่ขวาหรืออยู่ซ้ายก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้มันเลขมันน้อยๆเราก็เอา1ไว้ด้านขวาเพื่อที่จะได้อ่านกิ่งจำนวนน้อยข้อนี้ถ้าครูเขียนแบบนี้นักเรียนเราจะอ่านว่ายังไงคะนักเรียน
สาม
2 อ๋อเราเอากิ่งไว้เราเอา1ด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
ได้ค่ะถ้าสมมติครูเอา1ไว้ด้านซ้ายค่ะ3อะไรเอ่ย
สามเมทิล
3เมทิลแล้วก็
บิว
บิว
บิว บิว
พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่
ตำแหน่งที่สอง
2แล้วก็ลงท้าย
สอง ไอ
E หรือ I
อีน
โอเคค่ะ3เมทิลบิว2อีนถ้า1อยู่ฝั่งนี้เนาะแต่ถ้า1อยู่ฝั่งขวากิ่งก็จะเกาะตำแหน่งที่2นะคะ ครูจะเขียนอีกแบบหนึ่งถ้า1อยู่ตรงนี้2 3 4ก็จะเป็น2เมทิล นะคะ2เมทิลบิว2เหมือนกัน2อีนเหมือนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปนะข้อที่3ค่ะข้อนี้เหรอที่ทำไม่ได้ ทุกคนดูค่ะดูโครงสร้างนี้บอกครูหน่อยเร็วว่า โครงสร้างนี้คาร์บอน ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยทุกคน คาร์บอนทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนคะอันนี้มันเป็นสูตรโครงสร้างแบบ จะย่อก็ไม่ย่อทั้งหมดเนาะมีเส้นพันธะมาด้วยดังนั้นถ้ามันผสมผสานกันแบบนี้พวกเราต้องรู้ตรงนี้คือ C นะคะพวกเราต้องรู้ว่าตรงนี้คือ C ด้วย ดังนั้นคาร์บอนทั้งหมดเนี่ย เส้นนี้เลย นะคะทั้งหมดเนี่ยคือเส้นนี้เลยเท่าไหร่ล่ะ คาร์บอน8อะตอมใช่ไหมคาร์บอน8อะตอมนะคะถามว่าโครงสร้างนี้จริงๆมันมีเหรอคะครู จริงๆโครงสร้างแบบนี้มันมีแต่ว่าเขาจะเขียนแสดงแบบนี้ก็ต่อเมื่อ เราเรียนถึงเรื่องของไอโซเมอร์นะคะอันนี้ครูเอามาจากแบบฝึกหัดในหลักสูตรเล่มเดิมค่ะเขาจะเรียนแต่ละเรื่องให้มันจบไปเป็นเรื่องๆแล้วค่ะแต่ว่าครูก็ดึงออกมาให้นักเรียนได้ลองเขียนดูนะคะมันจะเป็นแบบซิสทรานไอโซเมอร์แต่ว่าเรายังไม่ต้องไปสนใจตัวนั้นละกันให้เรามองแล้วก็ดูออกว่าตรงไหนมันคือคาร์บอนแล้วรวมกันมีคาร์บอนกี่อะตอมแค่นี้พอก่อนนะคะ ทีนี้เราจะอ่านชื่อค่ะเนื่องจากว่าเราเห็นพันธะคู่ถูกไหมเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นแอลคีน มีแอลคีนพันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่ตรงนั้นน่ะทีนี้ถามว่าการอ่านชื่ออันนี้ไม่มีกิ่งเนาะอันนี้คือจะเป็นเส้นโซ่หลักเลยนะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นโซ่หลักเลยถ้าเราดึงปลาย C ด้านซ้าย C ด้านขวามันก็ดึง ตรงเป็นเส้นตรงได้เลยดังนั้นจะไม่เห็นมีอะไรโผล่มานะคะไอ้ไฮโดรเจนที่นักเรียนเห็นโผล่ออกมาตรงเนี้ย เราไม่เรียกว่ามันคือกิ่งเราจะเรียกกรณีที่มันเป็นกิ่งกรณีที่เป็นคาร์บอนแยกออกมาแต่อันนี้มันคือไฮโดรเจนที่เกาะ C ตรงนี้นะคะ เฉยๆนะคะดังนั้นกรณีสารข้อที่3ไม่มีกิ่งนะคะเป็นแบบโซ่ตรงแต่เราต้องระบุตำแหน่งของพันธะคู่ด้วยไงในการอ่านชื่อดังนั้นนักเรียนก็ต้องไประบุเหมือนเดิมว่าคาร์บอนเส้นนี้เราจะเริ่มหนึ่งจากฝั่งไหนซึ่งเมื่อเราดูแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อเราดูแล้วพันธะคู่จะอยู่ตรงกลางหรือถ้าไม่งั้นนะนักเรียนลองเช็คค่ะถ้าครูเริ่ม1ตรงนี้ตรงนี้จะเป็น2 3แล้วครูจะเจอพันธะคู่ตำแหน่งที่4 แล้วถ้าครูเริ่ม1จำไว้นะตะกี้เริ่มจะเจอพันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่4ถ้าครูเริ่ม1ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น2 3แล้วก็เจอพันธะคู่ตำแหน่งที่4เหมือนกัน ดังนั้นจะเริ่มซ้ายหรือขวาได้หมดเลยนะคะได้หมดเลยสมมติครูเริ่มซ้ายค่ะ3ตรงนี้4 5 6 7 8อ่านคำนำหน้าไปเลยนะคะเอ้ยอ่านโซ่หลักไปเลยโดยที่ไม่ต้องอ่านคำนำหน้าดังนั้นโซ่หลักของเราก็คืออะไรคะ8ใช่ไหมก็คือออกอะไรเอ่ย จานคำลงท้ายอันนี้คือคำนำหน้านะจานคำลงท้ายทีนี้คำลงท้ายของเราต้องเป็นอีนใช่ไหมแต่อย่าลืมบอกตำแหน่งด้วยค่ะว่ามันเกาะที่ไหนจะเห็นว่าเราเขียนมาถึงตัวที่4เราเจอพันธะคู่นั่นคือมันเกาะตำแหน่งที่4นั่นเองค่ะเนี่ย ออก โฟอีนออก4อีนนะคะจบแล้วแค่นี้นะคะ ง่ายไหมหรือยากง่ายไหมคะเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะ เข้าใจอยู่เนาะ ขอดูก่อนเข้ามากันเยอะหรือยังเอ่ย23 คนนะคะ23 คน นะคะมาทันไหม <laughs> อ่ะครูอัดคลิปไว้อยู่นะคะครูอัดคลิปไว้อยู่ โอเคค่ะมาดูโครงสร้างที่4ผ่านไหมคะถ้าไม่ผ่านถามยกเปิดไมค์ถามเลยนะ โครงสร้างที่4ค่ะโครงสร้างนี้เป็นแบบเส้นพันธะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นเส้นตรงนั่นแหละ <laughs> มันก็คือ เป็นเส้นตรงนั่นแหละนะคะแต่ว่าอันนี้ก็วาดรูปออกมาเนาะแล้วเขาก็บีบบีบบีบขยายมันก็เลยทำให้มันดูแล้วมันไม่ตรงนะคะอ่ะโครงสร้างมันเป็นแบบนี้ทุกคน นะคะ ข้อนี้เป็นสารประเภทแอลคีน ต้องลงท้ายด้วยสระอีนแน่นอนแล้วก็เป็นแบบวงด้วยไม่มีกิ่งด้วยเพราะเรามองแล้วมีแต่โซ่หลักไม่มีกิ่งแยกออกไปดังนั้นอ่านเลยค่ะ สารข้อนี้อ่านว่าอะไรคะ คำนำหน้าไม่ต้องอ่านอ่านโซ่หลักเลย
ไซโคลเปปทีน
ไซโคคาร์บอน7อะตอมเฮป
เอา
เติมอีนไปเลยนะคะอันนี้ไม่ต้องไประบุมันว่าพันธะคู่เกาะที่ไหนเพราะถ้าครูย้ายพันธะคู่ไปเกาะที่อื่นมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ตรงไหนมันก็คืออันเดียวกันโอเคไหม โอเคค่ะได้อันนี้เป็นไซโคลเฮปทีนนะคะ ต่อไปมาดูโครงสร้างที่5โครงสร้างนี้นะคะ อันนี้มาแบบเส้นพันธะค่ะให้นักเรียน หาให้นักเรียนบอกก่อนว่าสารนี้เป็นสารประเภทอะไรคะนักเรียน
แอล
แอลไคน์ถูกต้องค่ะเป็นแอลไคน์ค่ะเพราะเห็นพันธะ3เนาะจากนั้นค่ะหาโซ่หลักให้หน่อยค่ะโซ่หลักคือโซ่ที่คาร์บอนต่อและยาวสุดแล้วก็ต้องมีเส้นพันธะ3นั้นอยู่บนโซ่หลักด้วย
ไคน์
ดังนั้นโซ่หลักของเราบอกครูหน่อยค่ะคาร์บอนกี่อะตอมโซ่หลักที่เราหาได้ ดูนะ
สี่ค่ะ
4ใช่ไหมคะ การที่พันธะ 3จะอยู่ในโซ่หลัก
ใช่ ห้า ห้าค่ะ
5ใช่ไหมมี5เข้ามาแล้วนะคะตะกี้บอก4มี5เข้ามาด้วย ตอนนี้ถ้าครูจิ้มตรงนี้ เพราะครูรู้ว่าการเริ่มนับ1มันจะเริ่มจากปลาย จากจุดที่จากปลายด้านที่พันธะ3ชิดที่สุด ดังนั้นพอดูจุดปลายแล้วมันก็คือจุดนี้เนาะ จะเป็นจุดที่1ค่ะ ถ้าครูลากมา ไอ้จิ้มเนี่ยก็คือ1แล้วเนาะ พอลากมาถึงปลายเส้นนี่คือ2แล้วค่ะ เนี่ยตรงนี้คือ1 ตรงนี้คือ2แล้วนะคะ จากนั้นลากต่อ อันนี้คือ3แต่มันยังไม่จบ ถูกไหม ทีนี้ถ้าจะลากเส้น ขึ้นก็แค่เพิ่มแค่อีกอันเดียวมันก็เป็น4 หรือถ้าไปทางนี้มันก็เพิ่มอีกอันเดียวก็แค่4 แต่ถ้าลงมาข้างล่างอันนี้จะเป็น4นะคะ จะเป็น4 แล้วก็มาได้อีกแบบนี้ เป็น5 ดังนั้นเราก็จะเลือกเส้นนี้เพราะมันยาวที่สุด ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจะได้โซ่หลักค่ะ ไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวครูเขียนต่อ นี่คือโซ่หลัก พอได้โซ่หลักเรียบร้อย นักเรียนจะเห็นส่วนที่มันเป็นกิ่งค่ะ กิ่งหน้าตาเหมือนกันด้วยเมทิลเพราะคาร์บอน1อะตอม โอเคยัง กำหนดคาร์บอนบนโซ่หลักว่าจะเริ่ม1จากฝั่งไหน เราเห็นพันธะ3ชิดด้านซ้ายเราก็เลือก1ตามนี้เลยนะคะ ทีนี้อ่านชื่อค่ะ เขียนว่าอะไรคะ อ่านชื่อแล้ว มา อ่านว่า
สาม
3
ได
3 3 3ได
เมทิล
เมทิลโอเค โซ่หลักจบค่ะ ตามด้วย คำนำหน้าจบตามด้วยโซ่หลักคือ
เอล
5 5คือ เพน ใช่ไหมคะ โซ่หลักคือ5นะ เพราะว่าเส้นโซ่หลักสีเขียวของเราคือ5นะคะ เพนแปลว่า5จากนั้นค่ะ เราจะลงท้ายค่ะ คำลงท้ายของเราอย่าลืมนะคะ บอกตำแหน่งด้วยว่าเราเจอพันธะ3ที่ไหน ซึ่งพอเราจิ้ม ตำแหน่งที่จิ้มมาเราก็เจอพันธะ3เลย ดังนั้น เพนแล้วก็1ตามด้วยลงท้าย I ค่ะ 3 3 ไดเมทิลเพน 1 I นะคะงงไหมคะ สารข้อนี้ สารข้อนี้งงไหมคะ ไม่งงเนาะ ใครงงถามนะทีนี้เรามาต่อด้านข้างกัน ข้อที่6ค่ะนักเรียนข้อที่6ขยายเห็นชัดไหม ใครใช้ โทรศัพท์ดูโอเคอยู่ไหมคะ โอเคอยู่ไหมเอ่ย ครูไม่ได้เข้าดูด้วย โอเคนะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปอันนี้ก็เป็นแบบเส้นพันธะเหมือนกัน แบบเส้นพันธะวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นสารประเภทอะไร ซึ่งถ้าเราเห็นแบบนี้ตอบเลยค่ะ เป็นสารประเภทอะไรคะ L
เร็วค่ะ
L
โอเค
คีน <laughs> แอลคีนนะคะ ก็คือมีพันธะคู่นะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราหาโซ่หลัก ซึ่งโซ่หลักคือคาร์บอนต่อกันยาวสุด แล้วพันธะคู่ต้องอยู่บนโซ่หลักด้วย ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียน เขียนเส้นค่ะ โดยครูเห็นแล้วว่าไอ้พันธะคู่มันชิดฝั่งไหนเดี๋ยวครูจะไปเริ่มฝั่งนั้นนะคะ ครูจิ้มมา 1 2 3 4ถ้าครูลากมาแบบนี้แปลว่าคาร์บอน4อะตอมแล้ว ถามว่าจะเอาไปไหนดี เอาขึ้นข้างบนไหม5 6 หรือจะเอาด้านล่างไหม5 6 ได้เหมือนกัน จะขึ้นบนหรือเส้นล่าง เส้นแบบตรงแบบนี้ก็ได้ค่ะ สมมติว่าครูเลือกเส้นนี้นะคะ ครูเลือกเส้นนี้นะ ครูเลือกเส้นนี้นะคะ เป็นโซ่หลัก ครูได้โซ่หลักแล้ว เห็นชัดเนาะ ที่เขียนซ้ำเพราะว่ากลัวไม่ชัดค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นส่วนที่เป็นกิ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วกิ่งนี้คาร์บอน 1 2 กิ่งคาร์บอน2อะตอม 2อะตอมคือ เอทใช่ไหม เอทิลใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ ไประบุตำแหน่งบนโซ่หลักค่ะ เส้นสีเขียวว่าเราจะเริ่มนับหนึ่งจากปลายด้านไหน อันนี้เริ่มนับหนึ่งจากปลายด้านซ้ายหรือขวาดีคะนักเรียน ปลายด้าน ขวา เพราะพันธะคู่มันชิด ปลายเส้นด้านขวามากที่สุดเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็น1เนาะ 2 3 4 5 แล้วก็6ค่ะ โอเคนะ จากนั้นค่ะ เราจะเรียกชื่อโดยอ่านคำนำหน้าหรือกิ่งก่อนนั่นเองนะคะ กิ่งเราอ่านชื่อสิคะ นักเรียนช่วยครูอ่านชื่อหน่อยเร็ว
สี่เอทิลเฮก
C เอทิล ตามด้วย
เฮกเฮก
เฮก เฮกค่ะ แปลว่า แล้วก็
สองอีน
2 อีน โอเค ถูกต้องค่ะ มีใครได้แบบอื่นไหมเอ่ยนะคะ C เอทิล เฮก 2 อีน นะคะ โอเคนะ ผ่านนะคะ ข้อที่6 ไปดูข้อที่7ค่ะ มาข้อที่7 ดูภาพรวมก่อนเนาะ นักเรียนขาข้อ 7 8 9 เราจะเห็นว่ามันเป็นคาร์บอนไฮโดรเจน เป็นไฮโดรคาร์บอนที่เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด ดังนั้น 7 8 9 10 เป็นแอลเคนทั้งหมดใช่ไหมคะ 7 8 9 10 เป็นแอลเคนทั้งหมดนะ แต่โครงสร้างแบบที่7นะ จะเป็นแบบย่อแต่แบบกระจายออกนิดนึงนะคะ อันดับแรกค่ะ เห็นโครงสร้างนะคะ ครูเขียนไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นแอลเคน หาโซ่หลักให้หน่อยค่ะ โซ่หลักบอกครูหน่อยค่ะว่าคาร์บอนยาวกี่อะตอมคะ โซ่หลักของโครงสร้างนี้ ใครที่ทำมาแล้ว ไปไหนดี ลงมาข้างล่าง
ไปไหนก็ได้
กับ ตรงได้เหมือนกันเนาะ โอเค ไปไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้ว่าใครใช่ไหม <laughs> ไปไหนก็ได้ <laughs> มาดูต่อค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นกิ่งโผล่มาค่ะ นะ คล้ายๆตัวอย่างเราเลยเนาะ เป็นกิ่งโผล่มากิ่งบนชื่อเมทิล เพราะ1อะตอม กิ่งล่างชื่อเอทิลนะคะ จากนั้นกำหนดตำแหน่งบนโซ่หลักเอลเคนให้หน่อย เริ่ม1จากฝั่งซ้ายหรือขวาดีคะนักเรียน ซ้ายหรือขวาดีนะ
ซ้าย
ซ้าย1 2 3 4 5ค่ะเพราะว่ากิ่งชิดด้านซ้ายนะคะ ทีนี้การอ่านชื่อช่วยอ่านหน่อยค่ะอ่านอะไรก่อนดีนะ S หรือเม็ด
อ่านเอสก่อน
อ่าน S ก่อน S เกาะอะไร
เอสเกาะสามสามเอทิล
ค่ะ3เอทิลค่ะตามด้วย
สองเมทิล
2เมทิลค่ะ ตอนนี้คำนำหน้าจบแล้วค่ะช่วยอ่านโซ่หลักให้คุณครูค่ะ
เพนเทน
เพนทีน
เพน เทนนะคะเติมสระเอนเข้าไป โอเคเสร็จเรียบร้อย3เมทิล2เมทิลเพนเทนนะคะง่ายๆเนาะแอลเคน basic เลยค่ะแอลเคนทีนี้มาดูอันที่8ข้อที่8เป็นแอลเคนเหมือนกันนะคะเป็นแอลเคนเหมือนกันเฮ้ยโครงสร้างมันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะคล้ายๆกันแต่คนละตำแหน่งทุกคนมาดูค่ะหาโซ่หลักให้หน่อยค่ะ โซ่หลักคือเส้นไหน ส่วนใหญ่ถ้าเรามองแนวนอนก็ ตืด3แล้วนะ4แล้วนะถ้าไปด้านขวาแค่นี้ไหมคะใช่นี่โซ่หลักไหม ถ้าเส้นแนวนอนโซ่หลักเราจะได้ว่ามัน5แต่ถ้าเราถอยกลับมานิดนึงเนาะ1 2 3 4ลองดูข้างล่างบ้าง5 6อ้าวอันนี้ยาวกว่าดังนั้นเราก็เลือกเส้นนี้ นี่คือโซ่หลักนะคะ เห็นไหมคะนี่คือโซ่หลักนะดังนั้นพอเห็นโซ่หลักเสร็จปุ๊บเราจะเห็นส่วนที่เป็นกิ่งค่ะ กิ่งนี้คาร์บอน1อะตอมชื่อเมทิล เห็นกิ่งนี้ด้วย ชื่อเมทิลเหมือนกัน ทีนี้ทุกคนค่ะ ช่วยบอกครูหน่อยค่ะว่ากรณีสารข้อนี้เราเริ่ม1จากฝั่งไหนดี
ฝั่งขวาหรือเปล่าคะ
ซ้าย
บางคนบอกขวาบางคนบอกซ้ายถ้าสังเกตดีๆข้อนี้ค่ะ มันเกาะอยู่ตำแหน่งถ้านับจากซ้ายถ้านับซ้ายเป็น1มันไปเกาะตำแหน่งที่3เนาะตัวแรกและถ้านับจากขวาเป็น1มันก็ไปเกาะตัวแรกก็คือตำแหน่งที่3เหมือนกันดังนั้นอันนี้นักเรียนเริ่มจากซ้ายหรือขวาได้หมดนะคะ เพราะมันเกาะเหมือนกับว่าเกาะอยู่ตรงกลางทั้งคู่ ดังนั้นถ้าครูเริ่มซ้าย1ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็6ค่ะช่วยคุณครูอ่านชื่อหน่อยทีนี้ อ่านว่าอะไรคะ
สามสี่
3 4
เมทิล
ก่อนเมทิลมีคำว่า
ไดเปล่าครับ
ไดเมทิล
โอเคไดเมทิลค่ะ ตามด้วยโซ่หลักค่ะ โซ่หลักคาร์บอนเท่าไหร่6ใช่ไหม
อะไร
เฮก คำลงท้ายคือ
เฮก
เซนเป็นแอลเคนอย่างนี้นี่เอง นะคะ3,4 ไดเมทิลเฮกเซนนะคะซึ่งเราต้องวิเคราะห์ตั้งแต่แรกนะว่ามันเป็นสารประเภทอะไรก่อนเลยนะคะ โอเคทีนี้เราไปดูข้อ9ค่ะใกล้จบแล้วค่ะ ข้อ9นะคะจะเป็นสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะค่ะทุกคน นะคะนักเรียนก็ต้องหาโซ่หลักเหมือนเดิมนะคะวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์เป็น แอลเคน และบอกตั้งแต่แรกนะว่าเป็น แอลเคน เพราะว่าเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมด จากนั้นหาโซ่หลักค่ะโซ่หลักคือเส้นไหนเอ่ยทุกคนดูนะดูตามครูนะคะส่วนใหญ่มันเส้นซิกแซกมันก็จะอยู่แนวนอนเนาะแต่ว่าโซ่หลักมันก็จะไม่ได้อยู่แนวนอนเสมอไปสมมติถ้าครูเริ่มจากตรงนี้ตรงที่ครูจิ้มเนี่ยนะ ตัวชัดๆตรงที่ครูจิ้มเนี่ยนะครูลากขึ้นไปนี่คือ2แล้วนะ ครูลากลงมานี่คือ3แล้วนะ4ถ้าครูลากลงมาแบบนี้มันคือคาร์บอน5ถามว่ามียาวกว่า5ไหมลองถอยกลับไป
มีค่ะ
5 6แบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยคือโซ่หลักของเราแล้วนะคะนี่คือโซ่หลักของเรานะซึ่งยาว6อะตอมยาวกว่าเมื่อสักครู่นี้ดังนั้นเราก็จะเห็นส่วนที่มันเป็นกิ่ง เป็นกิ่ง1อะตอมก็คือเป็นเม็ดเป็นกิ่ง1อะตอมก็คือเป็นเม็ด จากนั้นค่ะระบุตำแหน่งบนโซ่หลักให้คุณครูหน่อยว่าเริ่มหนึ่งจากฝั่งซ้ายหรือฝั่งข้างบนดี
ซ้าย
ฝั่งซ้ายเพราะว่ากิ่งแรกเจอกิ่งแรกคือตำแหน่งที่2นะคะ3 4 5แล้วก็6ค่ะ จากนั้นอ่านชื่อช่วยอ่านหน่อยค่ะ อ่านว่า
2 3 4 ไตรเม
สอง สามสี่
สองสามสี่
ทิล
ไตร
ทรีเมทิล
ทิล
โอเค อันนี้จะอ่านว่าไตนะคะ2 3 4ไต เมทิล ตามด้วยโซ่หลักคือ
เฮก เฮกเอน
เฮกเซนโอเคถูกต้องนะคะขอบใจมากช่วยอ่านนะคะก็ได้โครงสร้างแบบนี้ค่ะ2 3 4ไตรเมทิลเฮกเซน นะคะถามว่าครูคะแล้วบางคนที่เขียนแบบว่าเขียนโซ่หลักลงมาข้างล่าง แล้วอ่านตัวนี้เป็นกิ่งแล้วอ่านตัวนี้เป็นกิ่ง นะคะตัวนี้เป็นกิ่งตัวนี้เป็นกิ่งถามว่ามันเขียนโครงสร้างได้เหมือนกันไหมเขียนโครงสร้างได้เหมือนกันค่ะแต่มันไม่ถูกระบบการอ่านชื่อโครงสร้างมันจะออก มาแบบชื่อที่เราเขียนแบบนั้นมันก็จะออกมาให้โครงสร้างแบบเดียวกันเพียงแต่ว่ารูปแบบหลักการอ่านชื่อมันไม่ตรงนะคะกับแบบที่เขากำหนดเนาะ อ่ะสุดท้ายข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ ข้อนี้ง่ายมากข้อนี้เป็นแอลเคนใช่ไหมคะแล้วเป็นแอลเคนแบบโซ่ปิดด้วย ข้อนี้อ่านว่าอะไรคะทุกคน
ไซโคโนเนน
ไซโคลโนเนนแปลว่านี้วงกี่เหลี่ยมเนี่ยเฮ้ยโนเนนเหรอ ถอยถอยถอยกี่เหลี่ยม1 2
ไซโค ออก ออกเอนหรือเปล่า
ออกออก
ออกเฮียอะไรเนี่ยออกเซน
มันมีแปดเหลี่ยมอะครู
คนหนูขอโทษ
เป็นออกเนาะออกออก
ค่ะค่ะ ออก
ออกออกเทนนะคะจบแล้วค่ะไม่มีกิ่งเลยนะคะจบแล้วไม่มีกิ่ง
หนูก็ตอบออกนะแต่ว่าหนูอ่านข้างหลังไม่ออก
<laughs> โอเคนะอันนี้ก็จะอ่านว่าไซโคออก ออกแล้วก็ คำว่าสระเอเนี่ยเราจะอ่านตัว T นะคะเป็นพยางค์คำสุดท้ายค่ะก็จะควบเป็นออกเทน นะคะปกติจะออกแล้วก็เอนเนาะออกเทนนะคะจะออกเป็นตัว T พยางค์หน้าโอเคค่ะ10ข้อจบแล้วมีคำถามไหมเอ่ย
ครูคะขอแบบแคปหน้าจอทั้ง10 ข้อ
อ๋อ
หนูเพิ่งเข้ามา
เดี๋ยวอันนี้ครูเอาลงให้ด้วยแต่ว่าถ้าอยากจะให้ครูแคปนะโอเคแบบนี้ได้ไหมชัดไหมคะ
ครูหนูถามข้อสามค่ะ
จ้ะ
เออ ทำไม ไม่เป็นสี่
ทำไม เป็น4หมายถึงตำแหน่งพันธะคู่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่โซ่หลักเรางงไหม
ไม่ค่ะ
โซ่หลักไม่งงทำไม ตำแหน่งพันธะคู่ถึงเป็นตำแหน่งที่4ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่า ตอนนี้เราหาโซ่หลักเส้นสีเขียวเจอแล้วแล้วเราก็กำหนดคาร์บอนตำแหน่งที่1เริ่มจากด้านซ้ายแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆตำแหน่งที่4เนี่ยตรงเนี้ยเดิมทีตรงนี้มันเป็นโครงสร้างแบบเส้นพันธะ มันจะไม่เขียนตัว C แต่เราต้องเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันคือตัว C เนาะซึ่งไอ้เจ้าตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งที่มีพันธะคู่เกาะทีนี้เวลาเราจะบอกตำแหน่งของพันธะคู่ค่ะนักเรียน ว่าเป็นตัวเลขตรงไหนที่เกาะซึ่งปกติมันอยู่ระหว่าง4กับ5ใช่ไหมจะบอก4หรือ5ดีอย่างนี้ใช่ไหมคะให้เราดูว่าเราอ่านไปถึงตัวเลขไหนแล้วเจอพันธะคู่ก่อนก็ให้เราเริ่มที่ตัวนั้น
หนูนับผิด
ใช่ไหม
หนูนับเป็นสองอ่ะหนูไม่รู้ว่าสองเป็นจากไหนพอนับพี่เอ้ามันเป็นสี่
อ๋อ โอเคโอเคแสดงว่าเข้าใจแล้วจ้ะ มีข้ออื่นอีกไหมเอ่ย ไม่มีเหรอมีไหม ไม่มีนะคะเดี๋ยว สไลด์เฉลยนี้เดี๋ยวครูเอาลงให้ใน Classroom หรือใครจะแคปไว้ตอนนี้ก็ได้นะคะแต่อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะคะอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะ เอ๊ะจริงๆเราเหลือเวลาอีกเยอะอยู่นะเนี่ยนะคะ ครูก็เตรียมมาอยู่นะเรื่องต่อไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ